เอาละครับผมผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน กันอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้นะครับก็คือจะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็คือมีกิจกรรมอ่าร้านค้าแห่งความมืดเข้ามาใหม่ด้วยใช่ไหมคุณผู้ชมอ่าแล้วก็มีกิจกรรมสายฟรีมาใหม่เพียบเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรมั่งนั้นเดี๋ยวฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแต่ละกิจกรรมกันเลยแล้วกันนะครับก็วันนี้บอกเลยว่าโอ้โหมีกิจกรรมแจกของฟรีเยอะมากเลยนะครับนี่อย่างแรกเลยเข้ามาปุ๊บเห็นเลยนะคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรม FFCS นั่นเองนะคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมคิวหลอยสอยโทเค็นนั่นเองนะครับก็เป็นโทเค็นใหม่นะครับโทเค็น Hyper X Triangle นั่นเองนะคุณผู้ชมแค่อ่าเข้าไปสังหารนะครับครบสามสิบคนก็ได้รับไปเลยโอ้โหได้สี่สิบโทเค็นเลยนะคุณผู้ชมนี่ก็คือครบตอนนี้ผมสังหารได้แค่สิบคนนะครับคุณผู้ชมก็สามารถรับได้เป็นยี่สิบอันเลยนะครับนี่ก็สามารถไปสังหารได้นะครับนี่ปุ๊บแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกคุณผู้ชมนี่แล้วก็มีกิจกรรม login ฟินขาดใจด้วยนะคุณผู้ชมสามารถมารับเป็นอ่าตัวหน้าคุณผู้ชมเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหน้า paint นะครับ paint ธงชาติไทยนะครับโคตรเท่เลยนะครับนี่ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับตัวนี้ก็เมื่อกี้โทเค็นนี้รู้สึกว่าเราจะเอาสามารถเอาไปแบบหมุนชุดฟรีได้ใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ในหน้าแลกรางวัลนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเรามาหมุนดูดีกว่าอ่าสามารถเอามาสังเวยได้นั่นเองนะครับเอออันนี้คนละอันกันหรือเปล่าน่าจะอันเดียวกันเมื่อกี้แหละเอออันที่เก็บในใน map เนี่ยคืออันไหนอะคุณผู้ชมผมจำไม่ได้ละหรือว่าเป็นอันนี้อะที่ไปเก็บใน map น่าจะใช่แหละคุณผู้ชมอันเดียวกันนั่นแหละเออ นี่แล้วก็มันจะแบบอ่าเต็มคุณผู้ชมถ้าเราเต็มหลอดปุ๊บเราจะได้ชุดไปเลยนะครับนี่ ก็ไม่ได้ยากเลยคุณผู้ชมก็สามารถเจอได้ตาม map แล้วก็ไปทำภารกิจได้รับสี่สิบอันเลยนะครับนี่ได้ชุดมาอ่าใส่เช่าไปก่อนนะครับถ้าแบบเต็มหลอดปุ๊บแล้วก็สามารถได้ชุดไปเลยนะครับถาวรแล้วก็มีบอร์ดด้วยนะครับเกตวิญญาณนั่นเองนะครับนี่ก็มีกิจกรรมมาใหม่เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมเพียบเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับนี่เป็นกิจกรรม Free Fire Continental Series นั่นเองนะครับนี่ก็มีตั้งแต่กิจกรรม Cheer for your team นั่นเองทีมไหนใช่ไหนบอกมาเองนะครับก็คือเราจะต้องมาเชียร์ทีมโปรดของเรานั่นเองแล้วก็จะได้อ่าน่าจะได้ของรางวัลด้วยนะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรม Pick and Win ใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นการเลือกผู้ชนะเหมือนกันเลยนะครับอ่าแล้วก็ครั้งแรกเปลี่ยนก็นั่นแหละที่ผมให้ดูเมื่อกี้ที่เราแลกชุดไปนั่นเองนะครับแล้วก็ login รับรางวัลเป็น skin airboard นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือรับชมไลฟ์ดูครบจบรับไอเทมนั่นเองนะครับก็คือรับไอเทมได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็คืออย่าลืมมาดูไลฟ์สดและก็อย่าลืมมาเล่นรับของรางวัลฟรีๆกันด้วยนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดของเรากันเลยดีกว่านะครับก็นี่เลยนะครับร้านค้าแห่งความมืดก็เดี๋ยวใครได้กี่อ่าเปอร์เซ็นต์ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบหกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอ่ารับสิทธิพิเศษไปเลยด้วยกันนะครับโอ้โหจะได้อะไรเนี่ยปุ๊บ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 หยุด อุ้ยได้เจ็ดสิบสามโคตรเยอะคุณผู้ชมโคตรเยอะเลยมันมีสูตรอะไรไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะมีสูตรอะไรนะคุณผู้ชมโอ้โห มีของรางวัลใหม่เพียบเลยนะครับโอ้โหของแบบผมก็มีหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมยกเว้นอ่ะชุดนี้นะคุณผู้ชม Imperial Captain ผมยังไม่มีว่ะ ซื้อเลยแล้วกันนะครับ Imperial Captain ของผู้หญิงก็ยังไม่มีอ่ะก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บอ่ะผมมีแล้วเหรอ ตายแล้วคุณผู้ชมผมมีแล้ว Imperial Captain คือเสียเพชรฟรีเฉยเลย เบอร์จริงๆเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเราซื้อชุดไปเลยด้วยกันนะครับเป็นชุดผู้ชายนะครับปึ๊บสี่ร้อยสี่เพชรเท่านั้นเองนะครับโคตรถูก นี่โคตรเท่เลยนะครับอ่ะเราเก็บไว้นะครับแล้วก็มีพวกอ่าตัวสุ่ม skin ปืนเนี่ยผมชอบซื้อเก็บไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันถูกมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมมาซื้อไว้นะครับปึ๊บนี่ เดี๋ยวใครได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดกันเท่าไหร่กันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์อ่าอวดกันหน่อยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราสลับดูดีกว่าอ่าเป็นของผู้ชายเอ้ยตัวนี้ผมไม่มีเนี่ย Imperial Captain ของผู้ชายเนี่ยผมไม่มีอันนี้ผมซื้อได้ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมผมได้เลยเพราะผมยังไม่มีนั่นเองนะครับโอเคเปิดไปเลยแล้วกันนะครับนี่อ่าเท่เลยนะครับตัวนี้ก็แล้วก็มีอะไรอีกอะท่าทางนี่ด้วยคุณผู้ชมพลังแห่งเงินก็มานะครับอ่าเราซื้อบัตรพวกตั๋วเนี่ยผมชอบซื้ออะ เก็บไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันถูกมากสิบหกเพชรเท่านั้นเองนะครับอ่าซื้อไปเยอะๆเลยนะครับ <laughs> เออว่ะบัตรเปลี่ยนชื่อก็โคตรถูกดูคุณผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเพชรก็ผมมีเยอะแล้วมีเป็นสิบใบเลยนะค้างในคลังเนี่ย <laughs> จริงคุณผู้ชมซื้อแบบซื้อทุกกิจกรรมอ่ะจนแบบเหลือเต็มเลยอ่ะไม่ได้ใช้เลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าผมได้ลดโคตรเยอะเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ากิจกรรมตัวอ่าร้านค้าแห่งความมืดเนี่ยมันมีหลายๆเซิร์ฟเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะเซิร์ฟไทยนะครับก็คือมีทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟนอกกันบ้างดีกว่าว่าเซิร์ฟนอกเขาเหมือนกับเซิร์ฟไทยหรือเปล่าแล้วก็อ่าของรางวัลอะไรเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับไปดูกันดีกว่านะครับไปกันเลยอ่านี่เลยนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟเวอร์นึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดของอ่าเซิร์ฟเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรมาบ้างเพราะว่าครั้งที่แล้วเคยมีคาตานะมาใช่ไหมครั้งนี้เราดูดีกว่าว่ามีคาตานะมาหรือเปล่านะครับนี่ก็คือผมสุ่มเล่นๆไปแล้วแหละคุณผู้ชมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนะครับนี่ก็คือมีโอ้โหมีมีดด้วยนะเฮ้ยมีมีดน่าสนใจอ่ะคุณผู้ชมมีมีดด้วยแล้วก็มีอะไรด้วยอุ้ย มีบัตรอภิสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนะคุณผู้ชมนี่เป็นบัตรอภิสิทธิ์ขั้นสูงก็คือ เปิดใช้งานสิทธิ์ขั้นสูงฤดูกาลนี้อ๋อก็คือเราซื้อได้ในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเติมเพชรดีกว่าลองซื้ออะไรดีคุณผู้ชมก็เป็นเซิร์ฟนอกก็น่าซื้ออยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมดูดิมีของดีเพียบเลยนะคุณผู้ชมดูดิดูโอ้โหโคตรน่าซื้อเลยดูดิซื้อมีดดีกว่าแต่มีดรู้สึกว่าเซิร์ฟไทยก็แจกฟรีนะตอนนั้นก็คือเติมเพชรปุ๊บได้รับเลยใช่ไหมอ่ะเออว่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีชุดตัวนี้ด้วยเฮ้ยชุดเป็นชุดอะไรอะ Scarlet Flame นั่นเองนะครับเซิร์ฟไทยมีหรือเปล่าหรือว่ามันสุ่มเอานะครับบางคนอาจจะไม่ได้บางคนอาจจะได้นะครับเออว่ะ เออคุณผู้ชมนี่ก็อันนี้ก็คือกระเป๋าตัวนี้เฮ้ยกระเป๋าแลนี่ว่ะเอามาขาย มาได้ไงเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ในในในหน้าแรกมันมีอีกไหมรู้สึกว่าเขาจะเอาออกไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ย อ่าตัวตัวเคนเล็กมันเอาออกไปแล้วนี่เอ้ยกลับมาขายว่ะ เอาเรื่องคุณผู้ชมก็คือผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าเซิร์ฟนี้ก็คือเข้ากระเป๋ากลับมาขายด้วย Snow Soldier นั่นเองนะครับเฮ้ยน่าสนใจว่ะคุณผู้ชมกับสี่สิบเก้าเพชรเองก็ซื้อมาเล่นเล่นดีกว่าคุณผู้ชมเอ้ยสุดยอดไปเลยแบบนี้ก็คือน่าจะเป็นของ rare ใช่ปะคุณผู้ชมเออเป็นตัวสีส้มแบบนี้ของ rare เลยนะเนี่ย เฮ้ยของดีนะเนี่ย มันจะพูดอะไรนักหนาโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาเป็นผู้หญิงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเฮ้ยมีกระเป๋ากระเป๋าเฟกโฟด้วยนะคุณผู้ชมนี่เป็นกระเป๋าบันนี่กีตาร์นะครับอ่ามีอะไรอีกอ่ะ มีอ่าพวกกล่องสุ่มน่องไก่กล่องอะไรวะคุณผู้ชมกล่องสุ่มน่องไก่ <laughs> มันจะได้น่องไก่ไปกินเหรอ <laughs> ตายแล้วคุณผู้ชม <laughs> เออว่ะลองซื้อไปเล่นๆดูดีกว่าคุณผู้ชมมันคืออะไรวะกล่องสุ่มผู้ชนะน้องผู้ชมแล้วมันมีน่องไก่ทำไมอ่ะเดี๋ยวเปิดดูดิเฮ้ย อะไร อ๋ออ๋อ เป็นหน้ากากน้องโชว์เป็นกล่องสุ่มน้องไก่เฮ้ยสามเพชรได้เลยสุ่มใหม่ดิ อ๋อได้น้องไก่ <laughs> ได้น้องไก่จริงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองซื้อไปเล่นๆสักอ่า เก้ากล่องปุ๊บอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่ามันคืออะไรวะกล่องสุ่มน้องไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นของเซิร์ฟเขานะคุณผู้ชมมันมีกล่องสุ่มน้องไก่ลองดูของรางวัลของเขาดีกว่าเฮ้ย ของรางวัลโคตรเยอะคุณผู้ชมดูดิอ๋อมีโอ้โหมีธงแต่ละชาติเลยนะเนี่ย โอ้โหโคตรเยอะ นี่มีชุดตัวนี้ด้วยอ่าสีแดงกับสีฟ้านั่นเองนะครับโคตรเท่คุณผู้ชมเปิดไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บอุ๊ยได้เลย เออก็น่าสนใจดีนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นเซิร์ฟนอกนะครับได้รองเท้ามานะครับเออน่าสนใจดีคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นว่าเรามาดูแบบแลกเปลี่ยนกันคุณผู้ชมเดี๋ยวดราม่านะครับว่าเซิร์ฟไทยทำไมไม่มีต่างแบบต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆนะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะครับก็แบบอยากพาไปดูเฉยๆนะครับก็เอาล่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวันนี้บ๊ายบายครับ